สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับในรายการทีวีไทยไกด์ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพี่ชลีพาท่านผู้ชมมารู้จักมาสัมผัสกับธรรมชาตินะครับของป่าโกงกางนะครับวันนี้นะครับพี่ชลีพักอยู่ที่ เรียกง่ายๆว่า natural view เลยนะครับวันนี้นะครับพี่ชลีพี่ชลีอยู่ที่อำเภอขลุงจังหวัด จันทบุรีนะครับแล้วก็สำหรับรีสอร์ทค่ำคืนวันนี้นะครับชื่อพาเพลินรีสอร์ทนะครับพาเพลินรีสอร์ทนะครับเป็นรีสอร์ทบ้านไม้สวยๆนะครับตกแต่งแบบบาหลีเลยนะครับปลูกอยู่แต่ละจุดของป่าโกงกางแล้วมีน้ำมีอะไรมีกิจกรรมให้เราตกปลาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับที่มาที่ไปของพาเพลินรีสอร์ทเนี่ยนะครับพาเพลินโฮมสเตย์นะครับ ก็คงจะต้องเรียนถามน้องชายพี่ชลีนะครับที่นั่งอยู่ข้างๆนะครับชื่อน้องเต๋านะครับน้องเต๋าจะเป็นผู้บริหารพาเพลินรีสอร์ทแห่งนี้ครับเต๋าสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ครับไหนเล่าให้พี่ฟังก่อนครับว่า เต๋านึกยังไงครับมาเปิดพาเพลินรีสอร์ทไอ้พาเพลินโฮมสเตย์
ครับผมทีแรกผมก็ จะเปิดไปแบบ แบบว่ากะว่าบ้านสักสามสี่หลังแบบแบบเพื่อนมาเที่ยวกัน
อ่า อ๋อ
เออครับผมแล้วก็เหมือนว่ามีที่สังสรรค์กันแต่พอทำไปทำมาละ มองดูละ แล้ว
เฮ้ยมันไม่ใช่
นะครับผมครับผมอ่าเพิ่มรายได้ให้แบบจากชาวบ้านแทนที่จะเอาเงินส่วนนั้นอะผ่านพ่อค้าคนกลางอะไรเงี้ย
หมายถึงผ่านพ่อค้าคนกลางก็คือไอ้พวกอาหารนะสิใช่ไหม
เออ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเพราะว่าที่นี่อ่ะขึ้นชื่อลือชาว่าอาหารนะกินไม่อั้น
ใช่ครับ
แล้วอาหารที่กินไม่อั้นก็คือไอ้ปูทะเล
โอ้ใช่เลยครับ
กิโลละสี่ห้าร้อยบาทเนี่ยนะ
ครับผม
แล้วก็กุ้งกุลาดำเนี่ยนะ
ครับผมโอ้ครับทาง
โอ้โหกินไม่อั้น
ทางเราให้กินไม่อั้นกินจนฝ่าอิ่มเลยครับ
จริงดิ
ครับผม
โอ้โหแบบ
กินเสิร์ฟอาหารสมมติสมมติอาหารมื้อเย็นครับเสิร์ฟประมาณทุ่มหนึ่ง limit ถึงสามทุ่ม
สามทุ่ม
แขกทุกคนไม่มีใครกินถึงสามทุ่มอิ่มบอก
สองชั่วโมงใครอ่ะพี่บอกอ่ะอย่างพี่นะพี่ก็เป็นนักกินนะถ้าพี่กินปูเนี่ยปูทะเลเนี่ยนะพี่เคยซื้อกินใช่ไหม
<laughs> ครับผม ครับผม ครับผม
เต็มที่ตวงเนี่ยพี่อิ่มว่ะ
อืมเพราะ
เพราะว่าแค่กล้ามมันเนี่ยก็แบบ
ครับผมแล้วปูทะเลที่นี่เนื้อมันหวานครับ
เนื้อหวานใช่เพราะเขาขึ้นชื่อลือชาของจันทบุรี
ใช่กุ้ง ใช่ครับ
อ๋อนี่ก็คือเราตัดช่องตัดเส้นทางให้ วัตถุดิบเรา
ใช่ครับ
แทนที่จะไปผ่านพ่อค้าคน
ทางกลางไปที่อื่นเราให้ลูกค้าแบบวิ่งมาหาเราเองเลย
มา ผู้บริโภคเลยมากินอยู่เทียน
ใช่ครับแล้วจะเพิ่มราคาของจากที่ว่าพ่อค้ากลางจะได้ร้อยบาท ชาวบ้านได้แทนคือให้เราตรงได้ตรงไปเลยอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
นักการเมืองเนี่ยนะนักการเมืองช่วยเหลือประชาชน
<laughs> ครับผม ครับผม
เอาล่ะพอมา คิดดำริว่าจะมีมีนโยบายแบบนี้เราก็มาเปิดเป็นเป็นโฮมสเตย์ขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วไอ้โฮมสเตย์จริงๆแล้วมันสวยมันโฮมสเตย์จริงๆนี่มันจะต้องเป็นแบบ บ้านไม้ไผ่อะไรมานี่นึกยังไงมาเปิดเป็นสีสันฉูดฉาด
ใช่ฮะ เพราะว่าผมแบบเป็นไอเดียผมทำเป็นคนพวกนี้ผมเป็นคนสร้างเองนะครับกับเด็กๆน้องๆนะครับผมแล้วว่าเหมือนอะเราก็ศึกษามาเหมือนกันครับก่อนที่เพราะเราเป็นโฮมสเตย์ที่ท้ายๆจากเขาลูกค้าบางทีอยากมาเป็นกรุ๊ปแต่ต้องการความเป็นส่วนตัว
ใช่ เหรอ อืมอ่าอันนี้เห็นด้วยอย่างเพราะว่าบ้านของเราแต่ละหลังนี่เป็นส่วนตัวเลยนะ
เออใช่ ใช่ ครับผม
นะ
ครับผมแต่ว่ายังอยู่ในสไตล์แบบโฮมสเตย์บริการตัวเองบุฟเฟ่ทุกอย่างคือคุณทุกคนก็ต้องเหมือนกันน้ำดื่มน้ำอัดลมน้ำแข็งคุณหยิบเองแก้วเกิลช้อนชามหยิบเอง
อืม ก็คือเหมือนบ้านตัวเองนะ
ใช่ครับตัวเองเองแต่ละอาหารเราเป็นคนเสิร์ฟให้เพราะว่าเราคำนึงถึงการเป็นบุฟเฟ่บุฟเฟ่ตรงกลางอ่ะเพราะว่าทุกคนเวลามันไม่เหมือนกัน
อ่าใช่ใช่ใช่นี่คือ
แล้วเดี๋ยวว่าสมมติว่า อ่าอย่างมา คนอาหารเสิร์ฟมาเราเสิร์ฟมาเรามาช้าอาหารหมดเราต้องรอแทนแต่คนอื่นเขานั่งกินกันแล้ว
อ๋อ
ผมเลยก็คือว่านโยบายว่าเสิร์ฟให้เสิร์ฟให้ขอเพิ่มให้ให้ได้กินไม่อั้นไปเลย
อืมกินไม่อั้น
ครับผม
ห้องพักเราเนี่ยเท่าเท่าที่พี่ดูเนี่ยโอ้มันน่ารักน่ารัก
ครับผม
ตอนแรกพี่นึกว่าเต๋าเป็นกระเทย
<laughs>
เพราะว่าห้องมันดูคิกขู่มาก โอ้ผมแบบเอ้ยไม่ใช่นี่ว่าแมนเต็มตัว
ครับ
ใช่ไหมเออห้องนี่สีสันต่างๆนี่เราออกแบบเองด้วย
ครับผม
เรียนถาปัตย์มาป่ะเนี่ย
ไม่เลยครับ
เหรอ
ครับผม
ไอ้ที่บอกว่ารองรับได้หนึ่งร้อยคนเนี่ยนะแต่ละห้องมันก็แชร์กันไป
ใช่ครับ
ห้องรวมเนี่ยมันประมาณกี่คน
ห้องรวมสูงสุดนอนได้สิบสี่คน
สิบสี่แล้วก็แต่ละห้องก็มีห้องห้องคู่ก็สองคนก็มี
ใช่ครับ
สี่ห้าคนก็มี
มีมีครับมีรองรับทุกอย่างครับแต่เหมือนว่าการรองรับคือถ้าอย่างเป็นเสาร์อาทิตย์ห้องสองคนก็คือห้องสองคนถ้าแบบสมมติว่าแขก
เหรอ อืม
อาทิตย์นี้วันมาวันธรรมดาแขกน้อยอ่ะคุณอยากนอนห้องไหนแจ้งผมได้เลยครับผมครับผม
ก็ว่ากันไป ใช่ไหม option แอร์มีด้วย
ครับผม
โอ้มีทำไมโฮมสเตย์
เพราะอากาศตอนนี้มันร้อนครับ
โอ้เนาะแต่เนาะเมืองไทยเราตอนนี้นะ
ใช่ครับทุกอย่างใช่ร้อนครับคือเหมือน จริงๆมันไม่มีคนไทยมันขาดไม่ได้แล้วอ่ะ
มันเป็นเป็นเป็นอะไรอะสิ่งปัจปัจจัยปัจจัยที่ห้าที่หกไปแล้ว
ใช่ใช่ครับคือคือว่าอยากให้แบบให้ลูกค้ามาให้นอนสบายนอนสบาย
สบาย Wi-Fi มีไหม
มีครับ
มีห้องอาหารเนี่ยโอเคว่าเรามีแน่นอนจุคนได้ประมาณเท่าไหร่
ครับผม เป็นร้อยครับ
เป็นร้อยเลย
ครับผม
เออเนาะเพราะห้องมันใหญ่ที่นี่พี่ดูนะ
ครับผม
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยในบ่อเราเนี่ยบ่อบ่อที่โฮมสเตย์เราอยู่กลางบ่อแหละ
ครับผม
นักท่องเที่ยวพายเรือพายเรือเล่น
ครับผม
ตกปลาได้ไหม
ได้เลยครับปลาสามารถตกได้เลย
อันนี้ปลาธรรมชาติไหม
ธรรมชาติครับ
เข้าจากทะเลเลยพวกกระพงกระเพงอะไรพวกนี้เลย
ครับผม ประมาณนั้นนะครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับถ้าเป็นนักตกปลาท่านผู้ชมมาที่นี่เลยรับรองชัวร์ครับได้แน่ๆเพราะเดี๋ยววันนี้แหละครับพี่ชลีชอบตกปลามากๆเดี๋ยวต้องลองวิทย์ต้องเยอะกับปลาสักหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับเป็นยังไงครับบรรยากาศของพาเพลินนะครับที่ที่พี่ชลีสนทนากับน้องเต๋าเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมก็คงจะได้ชมภาพไปเรื่อยๆนะครับพาเพลินนะครับตั้งอยู่ในเขตของที่นี่อำเภอบางอำเภอขลุงตำบลบางชันใช่ไหมฮะอยู่ในเขตจังหวัดจันทบุรีนะครับสถานที่ท่องเที่ยวข้างเคียงนะครับก็มีแหลมสิงห์มีน้ำตกพลิ้วไปแป๊บเดียวเองนะครับแถมเย็นๆนะครับเดี๋ยวเต๋าพาท่านผู้ชมนะครับไปดูหิ่งห้อยอีกหลังโฮมสเตย์เราเนี่ยเพียบเลยนะครับท่านผู้ชมครับนึกจะพักสบายๆมีความเป็นส่วนตัวในบรรยากาศของธรรมชาติล้วนๆนะครับพี่ชลีแนะนำเลยครับพาเพลินโฮมสเตย์นะครับของอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ครับ ครับผม
ท่านผู้ชมครับย่อโลกในมือของท่านให้แคบลงกับรายการทีวีไทยไกด์และพบกันใหม่นะครับในทริปหน้าวันนี้สวัสดีครับ